สวัสดีครับ อยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมอ่าครั้งที่แล้วนะครับผมก็สอนการจับแบบ traditional grip ไปแล้ว แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกตีอ่าโดยใช้เฉพาะข้อมือ อ่าไปแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการใช้นิ้ว นะครับผมในการเล่น traditional จริงๆแล้วการใช้นิ้วของ traditional เนี่ยนะครับเวลาเขาจะออกแรงเนี่ยเขาจะใช้อ่าหลักๆอยู่นิ้วโป้ง อ่าแล้วก็นิ้วชี้หรือนิ้วกลาง นะครับผมไม่ใช่ว่าออกแรงพร้อมกันสามนิ้วนี้นะครับ เราเลือกว่าเราจะใช้นิ้วโป้งออกแรง หรือใช้นิ้วชี้หรือใช้นิ้วกลางนะครับผมอ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนเฉพาะนิ้วโป้งก่อนแล้วกันอ่านิ้วโป้งเพื่อนๆลองทำอย่างนี้ก่อน ในส่วนของนิ้วโป้งทำมืออย่างนี้เลยนะครับทำมืออย่างนี้เลย แล้วก็ตึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ลักษณะการออกแรงของนิ้วโป้งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ พอไม้ไม้มันจะเป็นอย่างนี้พอเวลาเราสะบัดตึ๊บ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 อย่างนี้อ่าเพื่อนๆลองฝึกอย่างนี้ดูก่อน ครั้งแรกๆนะครับผมใช้ข้อมือไปด้วยนะเอาข้อมือสะบัดตามไปด้วยก่อนอ่าข้อมือสะบัดตามไปด้วย พอคล่องแล้วเนี่ย ข้อมืออยู่เฉยๆเลยพอคล่องแล้ว อ่าช้าหรือเร็วก็ได้ไปเฉพาะนิ้วโป้งอันดับแรกไม่ต้องซีเรียสนะครับมันทำมันเป๋อยู่แล้วผมฝึกแรกๆผมก็เป๋เหมือนกันเราไปฝึกดูแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองหัดนะผมตีแบบ traditional grip นะครับลองไปหัดฝึกใช้นิ้วโป้งอย่างนี้ดูก่อนไม่ต้องซีเรียสนะครับมันใช้เวลานานอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ